ถึงเรื่องราวความรักของคู่นี้กันบ้างนะครับ คุณแม็กซ์ อภิสรและคุณเมย์ นภัสนันท์นะครับ เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยก็มักจะต้องมีการไปทำธุระนะครับที่ทำให้ห่างไกลกัน แต่ว่าก็ออกจะออกมาเปิดเผยนะครับว่าแม้จะว่ามีเวลาที่ห่างไกลกัน แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นไม่ลดลงเลยครับ นี่นะครับแม้หวานใจอย่างเมย์ นภัสนันท์นะครับ ทรู เอ เอฟ สิบสอง เพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจทัวร์จึงต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆครับ แต่ว่าแม็กซ์ อภิสรนะครับก็คลายความคิดถึงได้ด้วยเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารอย่างการ FaceTime ครับ ถามว่าหวงไหมนะครับที่ไกลกันเจ้าตัวบอกว่าไม่เลย เพราะว่ารักกันต้องไว้ใจกันครับ
ไม่ใช่แบบที่เขาวิ่งบางสะพานวิ่งบาง เพลงพี่ตูนบิวเพลงพี่ตูนบิวแล้วครับ
ผมก็บอกว่าพี่ตูนเอาเพลง มันไม่ห่วงนะ เราก็ไม่รู้เราก็ต้องไว้ใจครับเวลาเราเราไปที่ไหน เราก็ต้องไว้ใจอีกคนหนึ่งมากกว่า มันห่วงบ้างครับ แต่ว่าเราจะรู้ว่าเราควรจะห่วงในในเรื่องอะไร แล้วก็เราจะไม่ห่วงแบบ สมมุติถ้าเขาไปทำงานแล้วเราไปนั่งห่วงเงี้ยเขาก็จะไม่สบายใจเขาทำงานไม่เต็มที่ใช่
กลับกันเขาห่วงหรือหึงเราบ้างไหม
ก็ก็มีนะเราก็คิวงานเยอะเขาก็ทำงานเหมือนต่างคนต่างก็ต้องทำงานตอนนี้ก็แบบ คุยกันน้อยลงครับ แต่ว่าก็ก็เหมือนต่างคนต่างทำงาน
เห็นว่าทำธุรกิจทัวร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขากำลังเริ่มทำครับก็คือเห็นล่าสุด เห็นว่าตอนนี้ไปไปนี้เป็นการทดลองก่อน แล้วเห็นมีข่าวๆว่าในว่าอาจจะจัดเป็นเขาเป็นคนชอบออกออกกำลังกาย จะจัดเป็นทัวร์แบบวิ่งมาราธอนนะ
คือยังไงคะจากที่ต่างประเทศ
ใช่ครับเป็นทัวร์ไปวิ่งรู้สึกว่าที่ไต้หวันเขาจะมีการวิ่งมาราธอนเป็นรายการใหญ่ คือเขาจะจัดเป็นใครที่ชอบการวิ่ง หรืออยากจะลองไปวิ่งที่สถานที่ใหม่ๆดูต่างประเทศบรรยากาศดีๆฮะลองไปดูครับ
เหมือนมันจะห่างกันนะ
ก็ไม่ห่างเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันใกล้กันนิดเดียว
ถึงไหมคะเขาอยู่ไกล
<laughs> ไม่รู้สิ <laughs> มันจริงๆมันก็ต้องมีบ้างแหละครับมันมันอยู่ห่างกันแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรครับก็วิดีโอคอลอะไรเงี้ยก็ได้
เอาจริงๆเราคิดถึงไหม
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ใช้เทคโนโลยีได้เป็นประโยชน์เลยนะฮะ
อืม
FaceTime กันเห็นหน้ากันก็หายคิดถึงแล้วแหละ
ใช่ ถูกต้องแล้วนะฮะ